โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับก็คลิปนี้พี่ก็จะมาเปลี่ยนหัวฉีดนะก็สาเหตุที่พี่ได้เปลี่ยนหัวฉีดเนี่ยสาเหตุที่หนึ่งเลยนะก็คิดจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นหัวฉีด6รู J อยู่รถของพี่เนี่ยเป็นลูก57นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยมันเป็น6รู J มันเป็นหัวฉีดเบอร์เล็กนะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่าเวลาเราขับเวลาเครื่องร้อนเนี่ยมันลั่นนะมันลั่นดังแก๊กเนี่ย ก็น่าจะเป็นเพราะหัวฉีดบางนะเพื่อนๆเพราะว่า บางทีเนี่ยมันไม่ดังนะถ้าสตาร์ท ขับแบบว่าเครื่องเย็นๆอยู่เนี่ยมันไม่มีอาการแก๊กนะถ้าเครื่องเย็นเนี่ยแต่ว่าถ้าเราขับไปสักพักพอให้เครื่องมันร้อนเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ เบิ้ลออกตัวออกไปเนี่ยมันดังนะเพื่อนๆมันลั่นดังแก๊กแก๊กแก๊กตอนแรกเนี่ยพี่คิดว่าจะถอดออกมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนสปริงวาล์วนะแต่ว่าน่าจะไม่ใช่อาการสปริงวาล์วอ่อนนะเพราะว่าถ้าสปริงวาล์วอ่อนเนี่ยมันจะแก๊กช่วง รอบสูงนะนี่พี่ก็เลยไปซื้อหัวฉีดมาก็ ราคาเนี่ยประมาณ500กว่านะพี่ได้มา550นี่พี่ก็เอาเจอะไรมาเตรียมตัวรื้อแล้วนะแต่ว่าคิดขึ้นได้น่าจะเป็นหัวฉีดนะก็เลยซื้อมาลองดีกว่านะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยหัวฉีดเนี่ยยังเป็น6รู J อยู่พี่เนี่ยก็เคยเปลี่ยนเป็น6รู G แล้วถ้าใคร เคยดูช่องพี่เนี่ยแบบว่าติดตามแล้วก็ดูคลิปทุกคลิปเนี่ยพี่เคยเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น6รู G เนี่ยแต่ว่าที่พี่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็น หัวฉีดแบบว่ายังไงมันไม่เทนะ มันก็เลยพังไปนะก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่าถ้าใครอยากให้จบๆเนี่ยเรื่องหัวฉีดเนี่ยให้แนะนำซื้อของแท้ไปเลยนะเพราะว่ามันจะได้ทนด้วยอันนี้เนี่ยก็เป็นของ PCX นะครับ150ตัวนี้เนี่ยก็เป็น6รู G นะนี่เดี๋ยวพี่จะแกะให้ดูก็จะเขียน ตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่นะว่าเป็น6รู G ก็ถ้าใครขึ้นลูกเป็นลูก57เนี่ยก็หาซื้อมาใส่กันได้นะเพราะว่า6รู G เนี่ยมันสำหรับรถแบบว่าเขาจะกำหนด CC มันเลยนะไอ้พวกหัวฉีดเนี่ยก็6รู J เนี่ยก็อยู่ที่125 cc นะก็เป็นของคลิก125ไอ้นี่ของ CX เนี่ยก็เป็น150 cc เอาเป็นว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายตอนวิ่งให้ดูนะจับ GPS ให้ดูนะว่ามันจะวิ่งอยู่เท่าไหร่นะแต่ว่าพี่ว่าน่าจะไม่แตกต่างกันมากนะของเดิมเนี่ยที่ขับวิ่งจับ GPS อยู่เนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ เอาเวลาดีสุดเลยนะก็วิ่งอยู่ที่131 GPS ก็มาดูกันนะว่าถ้าเปลี่ยนหัวฉีด6รู G ไปแล้วเนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะต้องลองวิ่งดูนะเผื่อมันจะวิ่งดีขึ้นนะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆนั้นเราไปทำการเปลี่ยนไอ้เจ้าหัวฉีด PCX เนี่ยให้กับน้องวายกันเลยนะไปก็วิธีการเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ยไม่ยากเพื่อนๆขั้นแรกเนี่ยนี่ปลั๊กหัวฉีดเนี่ยให้เรากดแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ มันจะมีอยู่2ตัว แล้วก็ทำการคลายน็อต เบอร์10นะมันก็จะเป็นน็อตยึดหัวฉีดอยู่พอเราขันไอ้เจ้าน็อตตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถดึงหัวฉีดออกมาได้เลยนะ พอออกมาแล้วเนี่ยก็ทำการดึงนะ นี่โยกซ้ายโยกขวา นี่ มาแล้ว ไอ้เจ้าหัวนี้เนี่ยก็เป็น6รู J นะเพื่อนๆก็เป็นของคลิก125ผมเนี่ยใช้ตั้งแต่ลูก54นะแต่ว่าพอพี่เปลี่ยน6รู G ครั้งที่แล้วไปเนี่ยแล้วก็มันพังนะก็ไม่มีหัวฉีดเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีเบี้ยไปซื้อใหม่ด้วยก็เลยใส่เจ้าตัวนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ใส่หัวใหม่เข้าไปได้เลยนะก็ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยนะมันจะมีโอลิงอยู่ทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนๆถ้าข้างบนหายไปเนี่ยมันก็จะรั่วออกทางนี้นะแต่ว่าถ้าข้างล่างหายไปเนี่ย มันก็จะ น้ำอาจจะเข้าไปใน เบ้าฝาเราได้นะเพื่อนๆกดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิม ปลั๊กอะไรเนี่ยก็เสียบกลับเป็นที่เดิมเลยนะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะเพื่อนๆตามจริงเนี่ยไอ้พวกชุดสีตรงนี้ไม่ต้องถอดออกก็ได้นะแค่เราถอดไอ้ชิ้นตรงนี้ดำๆเนี่ยที่เป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะบังลมอ่ะ มันจะเป็นชิ้นอยู่ประมาณนี้ดำๆเนี่ยให้เราดึงออกนะแล้วก็ทำการเอื้อมไปถอดออกก็ได้นะแต่ว่าที่พี่ถอดเนี่ยพี่ตอนแรกเนี่ยพี่จะทำการ เปลี่ยนสปริงวาล์วนะแต่ว่าคิดดูเนี่ยเปลี่ยนหัวฉีดดีกว่านะเพื่อนๆขี้คร้านรื้อด้วย พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองสตาร์ทดูนะว่ามันจะติดไหมนะ ก็อัตราการเร่งของมันเนี่ยมันดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะถ้าเราเปลี่ยนหัวฉีดไปเนี่ย โอเคนั้นเราตัดภาพไปที่ถนนที่พี่จะไปจับเพื่อนๆดูแล้วไป
2 hours later.
โอเคเพื่อนๆพี่ก็มาถึงทางที่จะใช้วิ่งแล้วนะก็ระยะทางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลได้ครับแต่ว่าระยะทางที่ใช้วิ่งจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณโลกว่าๆนะ เรือนโคตรลั่นเลย ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเรือน28นะเพื่อนๆนี่สภาพภายนอกเนี่ย ก็อย่างที่เห็นไปเลย ทำการโหลดไปประมาณ1นิ้วครึ่งได้แล้วก็ข้างหลังเนี่ยทำการใช้ข้อโหลดไป คอท่อเนี่ยอยู่ที่28นะเพื่อนๆมาดูกันนะว่าเปลี่ยนหัวฉีด6รู G ของ PCX ไปเนี่ยลูก57เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่อะไรนะแต่ว่าความคิดพี่เนี่ยน่าจะไม่เกิน131ประมาณนี้128 130อะไรประมาณนี้โอเคนั้นเราไปดูเลยไป โอเคเพื่อนๆก็เป็นไปอย่างที่คิดเลยนะก็วิ่งอยู่ที่128 129 GPS นะเพื่อนๆก็วิ่งอยู่เหมือนเดิมเลย แถมยังติดหนาอีกนะ พี่ว่าถ้าไปจูนใหม่เนี่ยจูนกิบเนี่ยอาจจะวิ่งดีกว่านี้เพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังใส่เป็นกล่องเดิมอยู่นะเวลาออกตัวอะไรเนี่ยออกยากมากเพื่อนๆมันติดหนาว่ามันวูบอ่ะ แถมยังเสียงไอ้ดังแก๊กแก๊กแก๊กที่มันลั่นแก๊กแก๊กแก๊กที่พี่บอกไปเนี่ยมันยังไม่หายนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะสปริงหรือว่าเคมนะเพื่อนๆต้องลองเปลี่ยนดูนะครับท่อไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นท่อของโอราบุรีนะครับ ก็คอท่อตอนแรกเนี่ยก็อยู่ที่25นะแล้วก็เป็นท่อผ่าหมกแต่ว่าพี่เนี่ยก็ทำการพาไปผ่าใหม่ก็กลายเป็นคอท่อตอนนี้เนี่ยอยู่ที่28นะครับเป็นผ่าหมก นี่เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟัง ก็จะดังประมาณนี้เลย ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีจานเจาะนะก็มีไล่น็อตพวกน็อตเลดนะครับ ปั๊มเนี่ยปั๊มเดิมนะมีสาย แล้วก็มีสายปั๊มแต่งของสวิตช์ คอท่อ28สเตอร์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นสเตอร์14 32นะแต่ว่าน่าจะลดได้อีกนะเพื่อนๆเพราะว่าที่ขับมาเมื่อกี้เนี่ยมันตัดด้วยก็มันตัดเป็นบางทีนะบางทีเนี่ยมันก็ไม่ตัดแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ตัดก็แล้วแต่ทางนะเพื่อนๆแล้วแต่ถนน ต้องลองดูนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาเปลี่ยนสเตอร์แล้วก็มาวิ่งให้ดูนะว่ามันจะวิ่งดีกว่าเดิมไหมนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับไปที่บ้านแล้วก็ลองถอดหัวเทียนดูนะว่าสีมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะโอเคนะเราว้าไปที่ตอนแกะหัวเทียนมาดูเลยนะไป
2 hours later.
นี่ก็เป็นสีหัวเทียนนะเพื่อนๆก็พูดถึงเนี่ย ไม่ดำมากนะไม่หนามากแต่ว่าที่พี่ขับบิดดูเนี่ย พี่ว่าติดหนานะ หรือว่าเราขันหัวเทียนเข้าไปไม่สุดวะเพราะว่าเกลียวพวกนี้เนี่ยมันพังแล้วนะเพื่อนๆเกลียวพังหมดแล้วนะเอาเป็นว่าอาการแก๊กเนี่ยเดี๋ยวพี่ หาเวลาว่างเนี่ยรื้อ ช่วงบนออกมาดูนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนสปริงวาล์วอะไรดูนะถ้าเปลี่ยนสปริงวาล์วยังไม่หายเนี่ยก็ เปลี่ยนแคมดูว่าตั้งแต่พี่เปลี่ยนแคมแล้วก็สปริงวาล์วชุดนี้ไปเนี่ยมันมีอาการดังแบบนี้นะตอนแรกเนี่ยพี่คิดว่าเป็นเพราะหัวฉีดนะหัวฉีดเราเนี่ยอาจจะบางไปหรือเปล่านะแต่ว่าพอเปลี่ยนดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่นะมันยังไม่หาย สีหัวเทียนเนี่ยมันก็ยังไม่ดำอะไรมากขนาดนั้นนะเพื่อนๆก็ถือว่าสวยอยู่สีหัวเทียนเนี่ย ก็รถพี่เนี่ยเป็นลูกหัวนูนนะเพื่อนๆถ้าอยากจะเอาไปเนี่ยไล่ยากหน่อยนะเพื่อนๆอย่างที่พี่บอกหลายๆคลิปเลยว่าเป็นลูกหัวนูนเนี่ยไล่ยากหน่อยก็ถ้าอยากให้ปลายมันวิ่งดีกว่านี้เนี่ยเราต้องมาเซ็ตหัวลูกใหม่นะเพื่อนๆซื้อหัวเบนมาแล้วก็เซ็ตเบ้าฝาอะไรใหม่นะส่วนเรื่องของสเตอร์เนี่ยมันตัดด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ลองลดสเตอร์แล้วก็ไปวิ่งดูอีกทีนะโอเคเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ขอจบคลิปเพียงนี้